อุ้ยชอบวันนี้
ลืมลูกไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าวตายแล้ว
อ๋อ มันเฮ้ย ห่วงแต่คอนเทนต์อะลืมลูกตัวเองแล้ว
ฉันปล่อยให้คาเวียร์เดินเองนี่นะฉันก็ว่าทำไมฉันตัวเบาๆคนนั้นไปไหนเพเบิล เพเบิลมานี่แล้ว เพเบิลมาหาแม่แล้ว เพเบิล โอ้โห ได้มาวิ่งเล่นด้วย แป๊บนึงสิคะนางแบบแต่งตัวไม่เสร็จเลย น่ารัก วันนี้เป็นยังไงคะ ย้อน สวัสดีค่ะ Mintnimal EP นี้นะคะเรามาพักกันที่ The Standard นี่พาเด็กๆมาได้ด้วยนะคะ คาเวียกับเพเบิลวันนี้นะคะได้มา Pattaya ครั้งแรก เดี๋ยวไปดูห้องกันเพิ่งเปิดใหม่สดๆเลย เย้เพเบิล มันสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีกิจกรรมนะคะ ให้น้องคาเวียกับน้องเพเบิล ถึงแล้วค่ะเด็กๆ5102เพิ่งเปิดมาใหม่เลยนี่ เดี๋ยวมินจะพาทุกคนไป room tour กันนะคะก๊อกก๊อกก๊อก นี่คาเวียก็มาแล้วมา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  นี่ข้างในห้องของเรานะคะเข้ามานะเขาก็จะวางของไว้ให้เราเรียบร้อยอย่างนี้เลยมีกระเป๋าเพเบิลกับคาเวียด้วยพร้อมจะไปดูห้องข้างในกันแล้วหรือยังไป โอ้ เพเบิลวิ่งมาแล้วโอ้โหเพเบิลชอบมากนี่เขามีขนมด้วยนะเป็นแบบ welcome นะคะต้อนรับเราแล้วก็มีว่ากิจกรรมที่เราจะไปทำเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะนี่แล้วก็มีของน้องหมาด้วย ห้องที่นี่นะคะน่ารักมากๆเป็นสีสันของ Standard จริงๆเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันไป เด็กๆ let's go ว้าวเป็นแบบพลูนะคะแล้วก็มีห่วงยางน่ารักน่ารักให้เด็กๆด้วยเดี๋ยวเราจะได้เล่นกันตรงนี้ คาเวียชอบไหมลูก คาเวียชอบมากเพเบิลชอบมากแล้วก็มีนี่ตรงนี้นะคะ นี่มีเบาะตรงนี้ด้วยคาเวียเพเบิลคาเวียอย่าเพิ่งโดดน้ำนะลูกรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างในกันก่อนนะ นี่ว้าวเข้ามาฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอน จะบอกว่าชอบที่นี่มากๆเพราะอะไรรู้ไหมคะ โคมไฟค่ะน่ารักจุกจิกมินว่าการตกแต่งที่นี่คือน่ารักมากๆเลยนะคะเด็กๆก็คือชอบมากห้องใหญ่โตมากมายนี่วู้เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ไปเพเบิลคาเวีย โอ้ห้องน้ำใหญ่สุดๆเลยอะมีกระจกด้วยสำหรับ influ นะมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ตรงนี้ก็คือได้เลยน่ารักสุดๆนี่แล้วก็มีห้องตรงนี้ด้วยนี่ถ่ายรูป ตรงนี้ก็มีแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ outdoor นะคะ ข้างนอกนี่คือ room tour ป่ะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันต่อรุย เพเบิลก็ไปเลยไปอยู่กับสาวๆเลย เพเบิล
ใส่ออยกันใส่ออยนะขอ
เพเบิลมั่วมากเลยอะ
ลืมแม่แล้ว
เพเบิล <laughs> อยู่นี่แหละ ตอนนี้ เด็กๆก็วิ่งเล่นจนเหนื่อยเยอะ แต่ปัญหาตอนนี้คือหูพี่คาเวียร์เนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยกิ่งไม้และใบหญ้า ซึ่งคนที่บอกว่าจะเอาออกก็คือ คุณบูพิงใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรทำได้กับเพื่อลูก
ตบมือ แล้วเพปยังไงคะ เราเป็น สันทนาการ girl ใช่ไหม เราเป็นสันทนาการ girl วิ่งรับแขกทุกคน พี่คาเวียไม่ไหวแล้วพี่คาเวียไม่ไหวแล้วพี่คาเวียไม่ไหวแล้ว เย็นแล้วคาเวียกับเพเบิลต้องกลับไปกินข้าวนะคะ เอาแล้วเอาแล้วเพเบิลไล่ตามนกโอ้โห speed ไปกลับห้องก่อน มาถึงเวลากินข้าวกันแล้ว เด็กๆมาอันนี้ของคาเวียอันนี้ของเพเบิล no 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 คาเวียนี่ของเพเบิลอ่ะของคาเวียนี้ค่ะ เพเบิลนี้ค่ะ เพเบิลกินข้าว เก่งจังเลย หรืออยากกินถ้วยแบบพี่ คนกินเสร็จ กินเสร็จต้องทำยังไง กินเสร็จเวลากินเสร็จต้องนอนกลิ้ง นอนกลิ้งที่ถูกต้องส่วนอีกคน อยากกินถ้วยข้าวแบบพี่ ไม่งั้นไม่กินไม่ลง เห็นพี่เขาโตแล้ว นี่สบายท้อง เด็กสบายท้อง โอเคอยู่ได้แล้วกินข้าวแล้ว เดี๋ยวมานะ คาเวียดูแลน้องนะ คาเวียจะออกไปไหนแอร์บักกี้อีกแล้วจะขึ้นวันๆมันจะขึ้นรถเที่ยวอย่างเดียวเลยเราเนี่ยฮะ อยู่ดูแลน้องนะไม่ให้น้องกัดของเล่นพัง บ๊ายบายเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อน ก็ตกเย็นเราก็มาดูพระอาทิตย์ตกสวยมากเลยทุกคน สวยแบบสวยสุดๆไปเลยอ่ะ คือแบบมันสงบมากๆนี่คือแสงพระอาทิตย์ตกของค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราไปดูอาหารของโรงแรมที่นี่กันนะคะ ราดด้วยน้ำซอส หอยสดมาก เรามากินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมค็อกเทลของที่นี่ อันนี้คือเมนูอะไรนะคะพี่ผา
เฉาก๊วยนิโกนิ
เฉาก๊วยนี่โกนี้ หอมอ่ะ
เป็น signature ของที่นี่
เขาบอกว่ามันเป็น signature ของที่นี่ เฮ้ยแก้วนี้ดีอร่อย พี่ผาลองดิ หอมมากเลย มันเหมือนมีกลิ่น อบเชยแล้วก็ผสมกับเฉาก๊วย ส่วนอันนี้ก็อีกอันนึงที่เป็น signature ของที่นี่ มีอัญชันแล้วก็โซดาใช่ไหมคะ ขอชิมเลย อันนี้จะ fresh fresh หน่อย แต่มินชอบอันนั้นมากกว่า มินรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันมีความเป็นแบบ signature ที่หาทานที่ไหนไม่ได้ Good morning ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกินข้าวเช้าของโรงแรม อุ้ยเช้าเช้าไม่สงบแดดลงตรงนั้นสวยมากเลย นี่ เจ้าคาเวียร์มาด้วย แล้วก็น้องเพโบ นั่งข้างนอก สวยมากเลย อ่ะ ฝากไปด้วย จะขอไปแบบว่าแชะรูปตรงนั้นนิดนึง บรรยากาศโรงแรมดีมากเลยค่ะทุกคน พระอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งนู้น แล้วก็ตกฝั่งริมหาดที่เราไปดูตรงนู้น อ้าว คนนั้นมั่วไปไหนน่ะ คนนั้นไปไหน เพเบิล เพเบิลมานี่แล้ว จะบอกว่าดีไซน์ของที่นี่นี่ สวยมาก กิ๊บเก๋เป็นโรงแรมที่แบบชิคมาก ห้องน้ำแต่ละห้องของเขานะ ตกแต่งไม่เหมือนกันเลย และใช้เฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่า ไม่ซ้ำใครแน่นอนแม้กระทั่งถังขยะทุกคน น่ารักมาก ประตูห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่ น่ารักสุดๆ เรียงกัน ว้าว ดูดีมาก นี่เป็นห้องอาหารข้างใน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนั่งข้างนอก เพราะว่าเช้านี้เราเอาน้องหมามา แล้วพรุ่งนี้เราค่อยเข้ามาลองนั่งข้างในดู และนี่ก็เป็นโซนสลัดต่างๆ ว้าว ดูดีมากเลย สวัสดีค่ะ โอ้โยเกิร์ตต้องลองหนึ่งนะ และนี่คือข้าวเช้าที่หนูตักมานะคะ มีน้องเพเบิลนั่งรออยู่ข้างๆด้วยปุ๊บ เพเพ เพเพไม่วิ่งไปไหนแล้วนะ จะได้กินข้าวแล้วนะ ขอกินข้าวก่อนนะ ความวุ่นวายก็คือกินข้าวไปด้วย หมาก็คือแบบว่า ฉันตักเป็นแบบไก่กระเทียมมาจ้ะกับข้าวผัด ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน และเราก็มาเข้ายิมค่ะ ในเวลาแบบนี้ ร้อนๆปึ๊บ โอ้ยิมที่นี่ สวยเชียว อ่ะ ตอนนี้ออกยิมเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพา น้องหมาไปออกเรือกันนะคะ ไปเลยไหนทั้งคู่พร้อมจะไปออกเรือกันหรือยัง คาเวีย Are you ready? Pebble Pebble ค่ะ Pebble พร้อมมากเลยเนี่ย พร้อมสุดๆแล้วหัวฟูไปหมด <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลงเรือกันนะคะ ตอนนี้กำลังจะพาหมาขึ้นเรือนะคะ เพเบิลกลัวไหม เพเบิลกลัวไหมคะ บ๊ายบายพี่ๆคาเวียจะไปแล้วค่ะ พาคาเวียเพเบิลมาขึ้นเรือครั้งแรกนะคะนี่ เป็นยังไงเพปร้อน
หัวมึนหัว
เมาเรือ
เมาเรือ
เมาเรือ เมาเรือไหมคะ เมาเรือ
ลูกนางแบบเขากับลูกหมาของเขา ระวังไปขึ้นเรือไปล่องท่องเที่ยวนะครับ
แป๊บนึงสิคะนางแบบแต่งตัวไม่เสร็จเลย เราก็ต้องมาแฟชั่นโชว์ Pattaya นะคะ โดยสองสาวเนี่ยเป็นไง น่ารัก วันนี้เป็นยังไงคะ ย้อนคาเวียร้อนค่ะ เข้าฝั่งแล้วไม่ไหว คลื่นมันแบบ คนก็หลับหมาก็หลับ ไม่ไหวจะเคลียร์กับคลื่นค่ะ และแดดเมืองไทยก็คือแรงมาก กลับไปว่ายน้ำที่ห้องดีกว่า แล้วนะคะ เราก็ได้มา ว่ายน้ำตอนเที่ยงนะคะ คุณภูผาเขาก็อยากท้าทายอำนาจแดดของเมืองไทย
ปลาไข่ทอด
ดูดีมาก แล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อ
กรอบมาก
วองโกเร่นะคะ มื้อเที่ยงของเรา อร่อยไหม
อร่อยมาก
ดูดีมากเลยอะ แต่มัน
อร่อย อร่อยเลยอ่ะ
อืม
อร่อยเลย
อืม
กรอบมาก ดีมาก
อืม อร่อยอะ
ปลาไข่
ปลาไข่ทอดต้องสั่ง
อืม กรอบมาก ไม่ได้หรอ ไม่ได้ได้จริงแล้ว
แดดมีแต่ว่าเมฆบัง ใช่ไหมเพเปิล อยากวิ่งเล่นยังคะ วันนี้จะให้วิ่งเล่นน้ำทะเลนะ แล้วเสร็จแล้วค่อยไปว่ายน้ำสระนะคะ หลังจากเข้าไปพักกันมาแล้วนะคะ เด็กๆ คาเวียร์นี่เหมือนแบบ คุณป้าที่พร้อมนอนพร้อมพักตลอดเวลา เห็นแบบนี้คาเวียร์ก็อยากลุยนะมามี ส่วนคนนี้ เป็นยังไงเล่าอาการ
มองไม่เห็นเลย
คือทุกคนคือเขาเรียกว่าอะไรอะเมฆมันเยอะมาก
แสบตา
แต่แดดอะมัน
พยายามจ้องไปทางนั้นแต่จ้องไม่ได้
พี่รู้ไหมว่ามันคือแดดเวลาบ่ายสองบ่ายสามอะมันก็
แล้วพี่ก็พยายามให้ผมมองทางนั้นผมก็มองไม่ออกพี่ก็พยายามจะถ่ายได้
ทำไมคะเวียลืมตาได้บอกดิ สอนเทคนิคหน่อย
แสบตาเลย
เด็กๆกำลังจะเดินไปกินไอติมค่ะ ที่นี่เขามีจุยส์บาร์นะคะ ไปค่ะคาเวียร์เฟเบิล ฉันอิจฉาพวกเธออะฉันอยากกินไอติมมาก มีเมนูกาแฟน่ากินด้วยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมากินกันตรงนี้ดีกว่า และที่นี่เขาก็จะมีความเป็น อุ้ยชอบอันนี้อะ
ลูกลืมลูกไปเรียบร้อยแล้ว
เอาตายแล้ว
นะ มันเฮ้ย ห่วงแต่คอนเทนต์อะลืมลูกตัวเองแล้ว
ฉันปล่อยให้คาเวียร์เดินเองนี่นะฉันก็ว่าทำไมฉันตัวเบาๆ คาเวียร์ดูตัวเองเหรอลูก ตายแล้ว
เองให้พี่ก่อนเลยเอง
หุยคาเวียร์เปรมเลย
พี่ลองไหม
พี่อยากกินเร็วอ่ะแบ่งน้อง
อ้าวให้อ่ะ น้องไม่ได้กินแล้วถ้าอย่างเงี้ยมิ้นดูนะมิ้นดูนะน้องไม่ได้กินแล้วอย่างเงี้ยดูนะดูนะไอ้พาวยอมด้วยดูมิ้นดูนะ นี่ลองปล่อยดิลองปล่อยมิ้นลองปล่อยมิ้นลองปล่อยดู
ปล่อยแล้วเนี่ย
ไม่เข้าแล้ว
คาเวียร์ไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้าแล้วอย่างเงี้ยถ้าน้องเข้าเขายังไม่เข้าแล้วยอมแล้ว
คาเวียร์ไปสิไปสิไปกินสิ
ยอมน้องแล้วถ้าน้องเข้าอย่างเงี้ยเมียไม่เอาแล้ว
เอาเหรอ
เออ
เทป
เราออกเราออกแล้วไปไปไปพี่ก็ได้
อ่ะ นี่จะเอาไปเอาถ้วยใหม่ จะไปขอถ้วยใหม่
ไม่ต้องโดน spoil ไม่ให้กินคู่เลย
แบ่งกัน
แบ่งกันนั่นแหละให้รู้จักคำแบ่งกันนั่นแหละ
ให้เขาแบ่งกัน
ไม่แบ่งกันค่ะคาเวียร์เขาต้องลดน้ำหนัก
โอ้
กินวันละนิดหน่อยพอ ตอนนี้เราจะไปกิน
ร้านอาหารเม็กซิกัน
ของที่นี่นะคะแล้วเขาก็จะมีบูธดีเจด้วยวันนี้แต่ว่าวันนี้
เอสเม่
ร้านชื่อว่าเอสเม่นะคะ นี่บรรยากาศดีมาก ไวบ์ดูดี สวัสดีค่ะ ว้าว บูธดีเจเขาน่ารักอ่ะ ว้าว happening สุดๆ โอ้ยน่ารัก หมูสามชั้น และอันนี้ก็คือเป็นฟักทองนะคะ ราดด้วยชีสแล้วก็ผง และอันนี้ก็คือ sunset ที่วันนี้ sun ไม่เซ็ตเราก็เลยสั่ง sunset มาเองจ้า นี่ก็คือเวลาของพวกเรา
เขาขโมยเลย
คือ
อเมริกาโน่
อะโวคาโดแบบนี้นะทุกคน
ครับ ภาษาไทยก็ปอเปี๊ยะปูครับ
Mexican rice แล้วก็ปลา อะไรนะซอสเซ่
Salsa zarandeado กับ salsa verde ค่ะ
พูดใหม่ทั้งหมดให้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้เป็น ปลากระพง ที่ทำกับซอสซอสซ่าคนละฝั่ง ซอสอะไรกับซอสซ่าเนี่ย
ซอสซ่ากับคนละซอสซ่า โอเค นะคะก็คือชูโร่จิ้มกับช็อกโกแลต ก่อนนอนเราก็เติมน้ำตาล อร่อยไหมคะ นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ นี่ค่ะคาเวียมา ไปกินข้าวเช้าด้วยกัน Good morning วันนี้คือตั้งใจจะตื่นมาโยคะจ้ะ แต่สรุปว่าก็คือ โยคะเริ่ม7 โมง ชาริก็ตื่น 7:30ค่ะ <laughs> ไม่ทันคลาส โอเคคาเวียรีบวิ่งไปร้านอาหารละ ไม่รอละ เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องไปทำอะไร ไปหาเพื่อน เออ นั่นน่ะ หนุ่มนะ หนุ่มนะ
หญ้าเปียกไม่เข้าหญ้าเปียก
Morning ค่ะ
หญ้าเปียกไม่อยากเดิน
ไม่อยากเดิน แต่คนนั้นเพื่อเพื่อน เธอวิ่งได้เสมอ มาถึงก็ต้องกินน้ำก่อนมัน
ต้องมีเหมือนกันอาจจะเทปอาจจะไม่ค่อยอยากยุ่ง ต้องหาคนดู แค่นี้
อ่ะให้เทแล้วก็
ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย กินน้ำก่อน ก็รอ มีกินอะไรไหมเนาะ อีกคนก็ งง
ที่นี่อาหารเช้าเขาแบบ เปรมมากคน มีก๋วยเตี๋ยว วันนี้ก็เลยสั่ง ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ กินเป็นอาหารไทยบ้างคิดถึงก๋วยเตี๋ยวอู้ฉันปรุงแบบแซ่บมาก พี่ผาก็ไปเอาก๋วยเตี๋ยวอยู่ ชิมหน่อย เฮ้ยรสชาติดี เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะเช้านี้ ปรุงพริกแบบแซ่บๆ แล้วฉันก็สั่ง scramble มาด้วย scramble egg เขาใส่ชีสมาให้ ดอกไม้ เลยแพบ พอแล้วนะ จะว่ายน้ำไหมวันเนี้ยว่ายน้ำไหม จะว่ายน้ำไหมคะ คะ นี่คะ โอ้โห เพเบิลไม่ได้มาสวยๆแบบนี้เลยนะ เพเบิลอาบน้ำแล้วนะ ไหว <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากเล่นน้ำกันเสร็จอาบน้ำกันแล้ว เราก็เช็คเอาท์แล้วนะคะ ตอนนี้ จะกลับบ้านแล้วกลับกรุงเทพแล้วใครอยากจะมา The Standard นะคะ บรรยากาศดีมากๆ น้องหมามาได้นะคะ Exclusive ไม่กี่ห้องที่น้องหมามาได้แต่ที่นี่นะคะ มีหลายแบบมีหลายห้องมีหลาย type มากๆเลยนะคะ ก็มีทั้งแบบพูลวิลล่าด้วยซึ่งจำนวนจำกัดสุดๆนะคะ แล้วก็มีฝั่งนี้ที่เราเห็นเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกสไตล์ห้องพักโหมีเป็นร้อยกว่าห้องเลยทุกคน ใครอยากมา 21 ตุลาคมนี้นะคะ เปิดแล้วค่ะ มากันเลย บ๊ายบายกลับกรุงเทพแล้วนะเด็กๆปะ มีคนรู้แล้วนะ ว่าจะได้กินไอติมก่อนกลับนะคะ คาเวียเพเปิลก่อนกลับเขามีไอติมให้อีกแล้วค่ะพี่ๆ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอติมรสมิ้นท์ด้วย
หนูก่อน
รสมิ้นท์ด้วยนะ เป็น mint oil โอ้ยทีละคนทีละคนค่อยๆเลีย
ใครแชร์น้องหยุด โอเค โอเคให้น้อง เก่งมากเลย หยุด ให้น้อง
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
แอปทำเฮีย
บ๊ายบาย EP หน้า Mintnimal จะพาไปไหนเราติดตามเลยค่ะ